But you can touch it. You can touch it. You can look, but you can touch it. Check it out.
Hi Hello หลังจากที่ห่างหายไปนานกับชาวเจ้าขานะคะ วันนี้ก็กลับมาอีกแล้ว แต่จะบอกว่าวันเนี้ยต้องไป have a party กับเพื่อนที่โรงแรมชื่อดัง <laughs> แต่ปรากฏว่า เฮ้ย เราก็อยากแต่งหน้า แต่แบบ ไม่อยากแต่งจัด ก็เลยแบบคิดว่า โอ๊ยคงเสียดายหน้าตัวเองที่แบบออกจะขาวใสเหมือนกับน้ำมะพร้าวเผา โอ๊ยอาอา อา
สวัสดีครับ พบกับผมไบรอันตัน Makeup Artist นะครับสำหรับวันนี้นะครับเราจะมา
ค่ะ
สอนวิธีการแต่งหน้าโดยเผยผิวครับ
และเผยใจ
<laughs> ก็วันนี้นางแบบของเรานะครับก็มีผิวที่สวยแล้วก็ใสโอเคแล้ว
ใช่
จริงๆเราไม่จำเป็นที่จะต้อง
เฮ้ยจริง เหมือนนกอ่ะ
ปิดบังหรือว่าปกปิดใดๆมาก วันนี้เลย
อ๋อค่ะ
เราเลยจะมีวิธีการเผยผิว
เผยผิว คือการใช้คัตเตอร์ลอกหน้า
กรีดแล้วบีบเอาหนองที่อยู่ข้างในออก <laughs> โอเคครับ วันนี้จะมีขั้นตอนและวิธียังไงติดตามรับชมกันได้ครับ
ค่ะ ไปดูกันค่ะ
ขั้นตอนแรกนะครับ เราจะมาเติมน้ำให้ผิวโดยการใช้ Dr. Young Sprinkling Gel Cream นะครับ ตัวนี้จะเป็น Moisturizer สำหรับเพิ่มความชุ่มชื่นให้กับผิวหน้า
อ๋อ
หน้าเราก็จะดูมีน้ำมีนวลเปล่งประกายครับ
ค่ะ ค่ะ
วิธีทานะครับ เราก็แต้ม 5 จุดครับ
ทำไมต้อง5จุดคะ
ก็จะได้ทั่วหน้าครับ ถ้าจุดเดียวอาจจะไม่ทั่ว
เป็นคำตอบที่ตรงมากจริงๆค่ะ
<laughs>
เหมือนจริงๆฉันทาเองก็ได้นะ
ใช่ ไม่ต้องมีก็ได้ช่างแต่งหน้าเนี่ย
จริงเอามาทำไมเนี่ย
เอา ต้องมีสิ
<laughs> โอเค โอเค
ต่อไปนะครับ เราจะมาลงรองพื้นกันครับ โดยวันนี้นะครับ เราจะใช้ Dr. Young 2P Blemish Base BB SPF 35 PA บวกบวกนะครับ
ต้องแปลด้วยนะทั้งหมดอะที่พูดมา
<laughs> เป็นภาษา
ภาษากรีก
<laughs> เราจะบีบลงมือนะครับ แล้วจากนั้นเราจะใช้ตัว Sprinkling Gel Cream เมื่อกี้นะครับ
ค่ะ
มา ผสมกันครับ เพื่อที่จะ
เฮ้ ย
ได้การปกปิดที่เบาบางมากยิ่งขึ้น
ใช่
ใช่ครับผม โดยวันนี้นะครับเราจะใช้เป็นแปรงไฟเบอร์นะครับ แปรงนี้เขาเรียกว่า skunk brush นะครับ
สกังที่ตัวเหม็นๆน่ะเหรอ
ใช่ แล้วเอามาทาหน้าเธออะ
อ๋อ โอ้ยหน้าเหม็นนะ
<laughs> เราจะวนตรงนี้นะครับ ตรงมือก่อน แล้วจากนั้นเราก็จะมาวน ตรงใบหน้า
ตรงหน้า
เพราะว่าแปรงตัวนี้เนี่ยจะทำให้การปกปิดเนี่ยน้อย แต่ว่าจะทำให้ผิวเนี่ยดูเปล่งปลั่งมากขึ้น
อ๋อค่ะ <laughs> ถ้าสมมติว่าวนไปวนไปแล้ว
ทำไม
<laughs> แล้วอวัยวะบนหน้ามันเปลี่ยนหมด <laughs> ตาอยู่ส่วนล่าง
คือเหมือนกวนขนมใช่ไหม
<laughs> หน้าขนมเข่งอะ
เหมือนทำให้ผิวเนี่ยดูใสมากยิ่งขึ้น
ถ้าเราไม่ใช้แปรงนี้จะได้ไหมคะ
ได้ครับใช้มือก็ได้ครับ แต่ว่ามันก็จะไม่ค่อยเข้ากันเท่าไหร่เนาะเพราะแปรงเขาจะช่วยให้เราแบบว่า
โอ้ อืม
ผสม
ค่ะ
กันเป็นเนื้อเดียวมากขึ้น
ถ้าใช้แปรงอื่นได้ไหมคะฝอยค่ะ
ได้ครับได้
ฝอย นั่นก็ฟองน้ำใต้ทะเลลึก ได้ธาตุเหล็ก แคลเซียม
และได้
ฟอสฟอรัส
ซึ่งถ้าจะใช้สาหร่ายสไปรูลิน่านี้จะดีมากเลยนะครับ
เอ้ย
เนาะ
ฉันเอากินเป็นอาหาร จะบอกว่าที่ผ่านมานี้ ไม่อยู่ ลงกรุงเทพ
ทำไม
ไปเที่ยวกรุงเทพ ไม่ใช่ ไป
ก็ไปขึ้นรถไฟฟ้า
งาน
BTS เล่นๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ไม่เคยขึ้น มัวแต่คุยกับผู้จนเลยสถานี ไปสามสาย ล้อเล่นล้อเล่น
ต่อไปครับเราจะลงแก้มนะครับด้วยครีม Blush นะครับวันนี้ใช้ Revlon Photo Ready
อือฮึ
Flashes Logicent นะครับตัวนี้จะเป็น Blush On ที่เป็นเนื้อครีมครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็นเนื้อครีมที่เกลี่ยง่าย
อือฮึ อ่า
ตัวนี้จะทำให้แก้มเนี่ยดูเปล่งปลั่งแบบเป็นธรรมชาติ
อ๋อ
เพราะว่าถ้าเราใช้ฝุ่นเนี่ยก็จะดูเหมือนแบบเป็นแป้งใช่ไหมครับอันนี้ก็
ย ใช้สีผสมอาหารได้ไหมคะ
ได้ครับผสมน้ำ <laughs> อันนี้ก็จะแตะไปสองข้างก่อนเลยนะครับ
อ่า
แค่นี้แหละพอแล้วเนี่ย
โอเคได้ละไปเลยโอเค
<laughs> ครับจากนั้นนะครับเราก็จะนวดวน
อ๋อ
เกลี่ย ตัวนี้ก็จะเกลี่ยง่ายมากเลยนะครับเพราะว่าเนื้อเขาจะแบบ
เออเลิศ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 
เป็นเนื้อที่
เป็นอะ เป็นอันแรกที่ฉันได้ใช้ไหมเนี่ย
ใช่ครับเป็นคนแรกอีกแล้ว
ฮะ เป็นคนแรกที่ได้ใช้เครื่องสำอางอีกแล้วอะถามว่าขายที่ไหนไปซื้อมา
ในเมืองไทยตอนนี้ในเคาน์เตอร์ยังไม่มีนะครับแต่นี้ผมไม่มีอ่ะ
เฮ้ ย
<laughs> คือตอน
ตื่นเต้น
ผมไปต่างประเทศแล้วก็แวะซื้อตรง
อ่า
Duty Free นะครับ
อ๋อ
อันนี้เราเพิ่มนิดนึงให้มันดูแบบแก้มอมชมพูเหมือนโดนตบมา
อ้าว เหมือนมะเมียว
เหมือนมะเหมี่ยว
มะเมียว มะเมียวแก่
จากนั้นนะครับเราจะเพิ่มความเปล่งประกายของผิวหน้านะครับด้วย Intuit Facial Highlighter นะครับตัวนี้จะเป็นสีออกชมพูหน่อยนะครับเป็นเขาจะมีสองโทนสีครับมีโทนสี
ค่ะ
Warm Light กับนี้เป็น Pink ครับก็คือออกชมพูชมพูหน่อยเนาะเราจะใช้นิ้วมือนะครับวนไปแล้วเราก็แต้มไปตรงบริเวณ
อืม
จุดสูงสุดของโหนกแก้ม เราจะใช้ตัวไฮไลท์สีขาวนะครับแตะบริเวณ T-zone จากนั้นเกลี่ยครับ ตัวนี้ก็จะเพิ่มให้หน้าเนี่ยดูโดดเด่นขึ้นมานะครับ เพราะว่าตัวนี้เขาจะมีประกาย shimmer ทำให้กระจายแสง แล้วหน้าเราก็จะดูแบบวิ้งวิ้งเวิ้งว้างเคว้งคว้างอะไรเงี้ยครับ
คือร้องเพลงได้เลยนะ โอ้ย เหงา
ทำไมอ่ะ
เหงา
เอ้า
ไม่มีอะไรแค่เหงาเฉย
เพียงแค่นี้นะครับก็จะเป็นการเผยผิวที่เสร็จสมบูรณ์แล้วครับแต่ยังไงเดี๋ยวเราก็สามารถที่จะแต่งหน้าต่อได้
ๆค่ะ
แล้วผมแนะนำหน่อยนะครับ ถ้าเกิดว่าใครที่มีปัญหาผิวมันเนี่ยก็สามารถใช้แป้งฝุ่นที่ควบคุมความมันนะครับซับตรงบริเวณ T-zone นะครับ ก็จะทำให้หน้าเราเนี่ยไม่มัน แต่วันนี้ชาวของเราหน้าค่อนข้างที่จะแห้งนะครับ เราก็พยายามทำให้ผิวเนี่ยดูเปล่งปลั่งชุ่มชื่นดีกว่านะครับ
ชื่อ
เดี๋ยวยังไงเราไปแต่งหน้ากันต่อแล้วเดี๋ยวมาให้ดูกันนะครับ และแล้วนะครับเราก็ไปแต่ง หน้าเพิ่มนิดหน่อย
ใช
ไม่นิดหน่อยแล้วแหละแบบนี้ถือว่าฟาดเต็มอยู่เหมือนกัน
่
เพราะว่าวันนี้ตาก็เป็นเทา smoky นิดนึงนะครับพร้อมที่จะไป
ค่ะ
ปาร์ตี้
ปาร์ตี้
แล้วก็วันนี้นางแบบของเรา เซ็กซี่ชะปุ๊บ
วันนี้ขอไม่พูดวันนี้ขอไม่พูด
โอ้ขอสวยใช่ไหมโพสหน่อยสิ
จริง
<laughs> สำหรับวันนี้นะครับ เราก็แนะนำวิธีการ ลงรองพื้นหรือว่าการลงผิวเพื่อเผยผิวนั่นเองนะครับ
ค่ะ
ก็วันนี้หวังว่าทุกคนนะครับ ก็จะสามารถที่จะทำตามได้ไม่ยากเลยเนาะแล้วก็อย่าลืมนะครับ สามารถ follow Instagram Twitter แล้วก็กดไลค์ Fanpage ได้นะครับ หรือว่าข้างล่างก็จะมีลิงก์ให้กดนะครับสำหรับวันนี้เราสองคนก็ต้องขอลาไปก่อนเนาะแล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ